Welcome to the town of thousand lights. Everything is falsified under a nation where justice is blind. What is the generation? Free to enjoy the oppression, live in the cycle of the liquidation. And now our God is turned against us, pointing their guns to our heads, trying to shut us down. Raise your flag up to the sky. You can take. Hey! Hey! Now we rise up, no one can stand above us. It's time to take back what is ours. We want resistance. Wishing in my own place. We all feel the same. Let's put an end to all this crazy game. The man has lessons before, but we don't take it anymore. Won't back down. Raise your flag up to the sky. You can't take anymore. Push us down, we rise up. No one can stand above us. It's time to take back what is ours. We want resistance.
For the sake of love, for the sake of freedom, we shall rise. We shall always standing to defy. Don't let them take it away from us. Long live the resistance. For the love, for the freedom, we will rise until we fall. Raise your hand, raise your hand to the We are the resistance. Raise your flag up to the sky. If you can take it all, they push us down, we rise up. No one can stand above us. It's time to take back what is ours. Raise your flags up to the sky. If you can take anymore. They push us down, we rise up. No one can stand above us. It's time to take back what is ours. We want resistance.
สวัสดีค่ะทุกคนว่าไงบ้างชาว
สวัสดีค่ะ
J-TRENDS วันนี้ต่อให้ร้อนแต่ว่าพวกเราแบบดูเดือดร้อนกว่าแน่นอน
เด้ อ ก็สู้อากาศไปเลยสิคะ
จริงเราต้องสู้อากาศเนาะทุกคน
ครับผมทักทายก่อนมา
มา แนะนำตัวกันมาทักทายกันเนาะอ่ะ3 4
We are AKIRA KURO สวัสดีค่ะ
อ่ะ โอเคทักทายก่อนเลยปะ
อ่ะเริ่มจากฝั่งขวาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ นาชี AKIRA KURO ค่ะ
นาชี สวัสดีค่ะ มีเน AKIRA KURO ค่ะ
สวัสดีค่ะพานากิราคุโรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมลา AKIRA KURO ค่ะ เมลา สวัสดีค่ะ เบตตี้ AKIRA KURO ค่ะ เบตตี้
อ๋อวันนี้เราก็มากัน คนนะคะพอดีเฟลินติดภารกิจนิดนึงนะคะ
ใช่
แต่ว่าพี่เฟลินจะกลับมาที่บูธของเรานะคะ ซึ่งบูธของเราจะเริ่มตอน 4 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ
วันนี้ก็คือแบบว่ามีบูธอะไรมากมายเลยเนาะ ก็คือแบบว่าไหนๆก็แวะนู่นแวะนี่แวะของกินแวะซื้อเครื่องดื่มอะไรก็อย่าลืมแวะมาหา
ใช่
AKIRA KURO ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
4โมงถึง6 โมงเท่านั้นนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
แวะมาหาได้นะคะ
ไปเราไปสนุกกันต่อเลยไหม
ไป
อ่า
เริ่มเลย
เครื่องมันติดเครื่องมันติด
ต่อเลยเหรอ เครื่องมันติดไง เพราะว่าเราจะแผ่วไม่ได้เลย เราเป็น AKIRA KURO
ไป
ไป
ไปเลยค่ะ Never give up
จะเป็นคนที่ฉันนั้นเลือกกันไปไม่ว่าจะล้มมากมายเพียงใดแต่ฉันไม่ยอมท้อใจ ใครบอกว่าไม่ดีพยายามทำไปก็เท่านั้นการที่รักเพื่อฝันไม่มีทางระวัง ทุกคำเหยียดหยามที่ซัดเข้ามาทำให้กลายเป็นแรงผลักดันได้ไหมถามตัวเองอีกครั้งใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพราะมันมา ของเธอ ของเธอ ก้าวเดินสู่ฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าสูงสักเท่าไรให้ใจนำทางและสู้ไปท่องไว้ never give up อ้างว่าเหน็บหนาวเท่าไรอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนฉันจะก้าวไปอย่าถอยสักคราสักวันต้องมีวันนั้น คนมากมายคอยเตือนให้ถอยกลับไปจะเป็นแรงกดดันที่มากล้นเอาที่วิ่งมาไกลก็ไม่ลา เมื่อจะได้เธอวันนี้รีบถอยกลับไปต้องกลับมาไม่ใช่ใจที่ยอมแพ้ไม่ว่าต้องจะลุกไม่ จึงคว้ามันมา ของเธอ ที่ชีวิตเธอ ก้าวเสู่ฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะสูงสักเท่าไหร่ให้ใจนำทางและสู้ไปท่องไว้ never give up อ้างว้างเหน็บหนาวเท่าไรอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนฉันตาก้าวไปอย่าถอยสักครั้งสักวันต้องมีวันนั้น
Do you wanna give up or move on? Ask yourself what you do before it's gone. Do you wanna give up or move on?
Do you wanna give up or move on? Ask yourself what you do before it's gone. Do you wanna give up or move on? This is about way this can ก้าวเดินสู่ฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะสูงสักเท่าไรให้ใจนำทางและสู้ไปท่องไว้ never give up อ้างว้างเหน็บหนาวเท่าไรอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนฉันตาก้าวไปอย่าถอยสักครั้งสักวันต้องมีวันนั้น กลับมาช่วยกันร้องกันหน่อย สู่ฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าสูงสักเท่าไรให้ใจนำทางและสู้ไปท่องไว้ never give up อ้างว้างเหน็บหนาวเท่าไร แค่ไหนฉันตาก้าวไปอย่าถอยสักครั้งสักวันต้องมีวันนั้น
สุดยอดเลยทุกคนเสียงดังมาก
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ
ใช่แต่เรายังไม่จบ
มันยังไม่จบ
ไป
ไปต่อกันเลยจ้า
ต่อกันเลยไหมฮะ
ให้เป็นลมไป
ไปเลย
ไปดิ
มาดิคะ จริง
ทำไมต้องบอกให้ฉันทำแบบนั้น ทำไมต้องบอกให้ฉันเป็นแบบนี้ ทำไมสังคมถึงต้องคอยชี้นำ เดินไปตามกันไป เหมือนเดินกันไป
พวกผู้ใหญ่ออกคำสั่งมายังไงไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์ถามก้มหน้าเรียงแถวเดินตามผู้นำกันไป
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เราจะไม่แคร์ไม่เราจะไม่สนไม่เราจะไม่รันฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆออกไปฉีกมันออกไปฉีกมันทิ้งไปช่างมันเถอะสายตาใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราต้องการ ฉันนั้นตะโกนว่าอยากแตกแถว ทุกคนต่างก้มหน้าเดินตามกันไป ทำไม ไม่ว่ากับใครก็ทำตัวเหมือนกับมดงาน คล้ายๆกันไป นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เราจะไม่แคร์ไม่เราจะไม่สนไม่เราจะไม่รันฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆออกไปฉีกมันออกไปฉีกมันทิ้งไปช่างมันเถอะสายตาใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราต้องการ ชีวิตเราให้ใครมาตั้งกฎเกณฑ์ ชีวิตห่วยๆแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ ชีวิตนี้ฉันจะเลือก ฉันจะปิดกั้นตัวตนของฉันเอาไว้ไม่ให้ใครมาคอยบงการชีวิตแกน่ะรู้ไว้ว่าแกน่ะไม่มีสิทธิ์ชีวิตของเราอย่าให้ใครมากำหนดจริงๆแล้วไม่มีใครมาบังคับเราได้จะระวังช่างมันง่ายๆใส่หัวไปไกลๆไปไกลๆจับมือกันแตกแถวออกมาให้หมดไปกันให้หมด นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เราจะไม่แคร์ไม่เราจะไม่สนไม่เราจะไม่รันฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆออกไปฉีกมันออกไปฉีกมันทิ้งไปช่างมันเถอะสายตาใครใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราต้องการ นี่แหละคืออิสระที่เฝ้ารอ มาแสนนาน ขอบคุณค่ะ